นั่งสี่เบื้องต้นน่ะถ่ายรูปจังงาม เออ นั่งหน้าตรงๆ ดิ กูถ่ายรูปบอก
เออ
บ่ได้ถ่าย อัดคลิป
บ่ มัน เออ บ่
เจ้าพามาขอขมากรรม ก่อนที่พวกผมเอาไปเจ้าละ เอา
รอแป๊บนึง ช่างภาพกำลังมา
มา มา พระตลาดมา
รอแป๊บ รอแป๊บ
เดี๋ยวมา มา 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 ประธานเลย
มันบ่แม่นพระธาตุใหญ่เด้ พระธาตุน้อย
นั่นเด้ ประธานกลางเลยนะ
แล้วเราก็ตั้งว่าอวดต้นพี่ไปเอาพี่ครับ ให้ประธานใหญ่กลาง เอาผ้ามาหวาน อย่าหนีทางลงหนี เราอย่างาม หันหน้าไปทางคุณ ยับออกมาอีก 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 เอาผ้าตั้งไว้นี้ เอากราบลงมา เอาเดี๋ยวก่อน กราบ กราบงาม เอาบัดนี้ กูจะให้มึงถือไม้ กูจะเป็นคนบอก บ่ได้ว่า บ่ได้ อันนั้นไหน มึงตะว่าตามกู ตั้งนะโมสามเทื่อ บ่ได้ บ่ได้บวชแท้ มันมีเวลามาบอก ดังๆ ดังๆ นะโมตัสสะ ข้าพเจ้า นายหยัง
ยอเลยบอกเขา
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อพ่อแม่
ต่อพ่อแม่
ปู่ย่า
ปู่ย่า
ตายาย
ตายาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
ที่ได้ล่วงเกินท่าน
ที่ได้ล่วงเกินท่าน
ด้วยประการใดก็ดี
ด้วยประการใดก็ดี
ทั้งกายกรรม
ทั้งกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ต่อหน้าและลับหลังก็ดี
ต่อหน้าและลับหลังก็ดี
และรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี
และรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี
นับตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมา
และตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมา
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้พ่อแม่
ขอให้พ่อแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ด้วยแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เอากราบลงบาดนี้งามๆ ยกขัน กราบลงก่อน กราบลงก่อน สามเทื่องาม บาดนี้ยกขันนั่น ให้พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าสิอโหสิกรรมบ่ พ่อเฒ่าว่างไหนบาดนี้ ว่าสิอโหสิกรรมบ่ ขออโหสิกรรม ให้พ่อเฒ่าก่อน ถ้าพ่อเฒ่าบ่ว่า เอายกขึ้น พ่อเฒ่าสิว่าจังได๋ เพิ่นว่าถ่ายรูปเพิ่นเนี่ย
ไหนเอาอยู่
สิ่งที่บ่ดีก็ให้หลีกเลี่ยงเด้อ ขอเอาแต่สิ่งดีๆ เข้ามาใส่ตัวเจ้าของ เฮียนนี่สิได้ประสบบท
โอ้ย ยังไงไหม
ให้ทำตัวให้มันดี อยู่นำพระพุทธเจ้า ให้เฮ็ดเอาทำเอา ลูกหลานทุกคน สิ่งใดสิ่งดีมันอยู่ในตัวเจ้าของหมด
เอาเปลี่ยนผู้ใหม่
อ้าว บัดนี้เอาให้พ่อบัดนี้
เดี๋ยว
เอานั่งลงก่อนเนี่ย ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าไปเป่าหัวเมีย
ให้พี่น้องได้ยินนำเด้
โอ้
ธรรมดา
เอาให้พ่อบัดนี้ ยกให้พ่อ ยกให้พ่อแล้วก็มายกให้แม่ รับเอาให้พ่อน่ะ บัดนี้ครับ เอามาให้แม่บัดนี้
ให้แม่บัดนี้ เออ
เอาให้แม่แล้วก็กราบลง รับพรแล้วก็จะให้พระพุทธเจ้าได้มาหนีบผมก่อน ให้บวชได้เป็นเจ้าอาวาสพุ้นละ ว่ามาสั่นตี เออ เอา
เอาขึ้น เอาขึ้น เออ
เอาขึ้น อันนี้ เอาลูกก้อนมานี่ ไปอันกรวดน้ำรับพร พระพุทธเจ้าฉันแล้วแล้ว
ไป